ใช่ไหมอะคือ อ่ะ ภาพชัดเสียงชัดนะฮะอ่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ SOPERF CLINIC เหมือนเดิม วันนี้เราติดไมค์เสียงเป็นยังไงบ้างนะฮะผู้ชมเข้ามาคุยกันได้เลยและบอกเลยนะคะว่าวันนี้คุณแม็กมาอัปเดตครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะแล้วเราบอกเลยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวดูกันก่อนเนาะอ่ะไม่มีใครเข้ามาเลยครับ <laughs> ยังไงคุณแม็ก
ไพมันไพมัน
ไพมันหรอเขาไปไหนกันหน้า หา
สี่โมงคนเลิกงาน
เลิกงานอะไรวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อเหรอนี่อาทิตย์เหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> คุณคุณแม็กคนเขาไม่ทำงานนะวันเนี้ย เฮ้ยทำไมดูหล่อขึ้นนะน้องตั๊กแตนบอกว่าคุณแม็กดูหล่อขึ้น
มัน ขอบคุณครับมันใช้เวลาเนาะเพราะว่ามันขูดอะไรนะพังผืดออกด้วย
พังผืดเยอะไหมยังไม่เห็นทำคลิปให้เลย
เยอะมากเยอะมากยังยังไม่ได้เลย
ส่งให้แล้วค่ะ
พังผืดยังไม่ได้เลย
อยู่แล้วอยู่ในอยู่อยู่ใน Facebook โอเค
รอ รอเอาเหรอ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันเลยว่ามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะเราจะคุยกันไม่นานประมาณสิบนาทีพอเนาะฮะสำหรับวันนี้เนาะนะฮะเพราะว่ารถค่อนข้างติดนะฮะวันนี้เนาะให้คุณแม็กก็มาไกลมากจากบางหว้าเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนาะมีอาการบวมๆยุบๆนะคะแล้วก็ไปทานของแสลงมาด้วยนะคะ
ครับ ครับ เป็นอุทาหรณ์จริงๆมันเป็นจริงๆนะถ้าสมมติเราทำจมูกอยู่อะแล้วมันยังอยู่ในช่วงที่แบบแผลมันยังมีเลือดหรือมันยังไม่แห้งเนาะ
อ่ะ อืม
ไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยว ตื่นมาข้างละปูดตรงนี้เลย
อ่ะ
ใช
นะฮะแล้วบอกเลยคุณแม็กทำจมูกมาทั้งหมดกี่ครั้งอธิบายให้ผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
่ อันนี้ครั้งที่สิบครับครั้งที่สิบ
แล้วจะมีอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วชอบชอบครั้งนี้มากชอบครั้งนี้มากๆแบบมากๆเป็นได้ดั่งใจแต่เพียงแต่ว่ามันต้องรอให้หายยุบอะครับคือตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆเราก็จะเห็นในกระจกแล้วให้เราชอบมากๆแต่ทีเนี้ยทุกอย่างมันต้องรอเวลาแล้วเพราะว่าเป็นคนเนื้อจมูกเยอะพังผืดอีกแล้วทำแบบโอเพนด้วยแล้วก็ไปไปกินของแสลงอีกเพราะฉะนั้นรอต้องใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรารู้อยู่แล้วผลลัพธ์มันแบบมันจึ้งมันแบบเป็นอย่างที่อยากได้จริงๆนะครับ
ครั้งที่สิบเอ็ด โอเคนะฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวบอกเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างตอนทำเป็นยังไงเจ็บไหมฮะบางคนกลัวมากการทำโอเพน
กลัวมากกว่าแต่พอทำไม่เจ็บแต่ตอนแต่ก่อนทำมากลัวจริงๆเป็นคนที่กลัวใครที่เห็นแบบยิ่งคนทำจมูกบ่อยๆแบบแม็กอะก็จะเห็นห้องผ่าตัดแบบ
อ่ะ
มันมันจะหลอนห้องผ่าตัดอะ
<laughs> มันจะหลอน
ผ้าสีเขียวไฟอะไรมันจะมีความกลัวอยู่แล้วใช่สั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคุณหมอมือเบาแล้วก็ไม่เจ็บเลยเพียงแต่ว่าอย่างทำโอเพนอะมันใช้เวลาหกชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะเมื่อยตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ครับ
น่ากลัว เปิดแอร์เข้ามาอย่างกับโคตรโลก <laughs> หนูเข้ามาบอกว่าอุ้ยทำไมเปิดแอร์เย็นจัง เธอผู้ช่วยบอกว่าพี่การคุณแม็กเขาเขาเขาร้อนค่ะเปิดแอร์เท่าไหร่ยี่สิบหรือสิบหกนี่แหละวันนั้น
หมอเหงื่อมันไหลตลอดฉันกลัวเป็นเป็นคนขี้กลัวเป็นคนที่ขี้กลัวอยู่แล้ว
เหงื่ออะไร ไหลตลอดใช่แล้วพอทีนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ทำงานงานพ่อนานพอสมควรเนาะอ่ะเดี๋ยวเราบอกปัญหาเดิมนิดนึงกับท่านผู้ชมค่ะพี่แม็กว่าท่านปัญหาเดิมเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือปลายจมูกอ่ะมันไม่สวยใช่มันแบบมันโตกอะไรเงี้ยอย่างที่เห็นในรูปอย่างเงี้ยแต่เนี้ยอันนี้มันบวมอยู่นะคือแม็กอะตอนนี้ที่แม็กทำคลิปอะจะเป็นคลิปหน้าตรงซะมากกว่าเพราะว่าหันข้างมันยังบวมอยู่ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันเห็น
อ่ะ
before after แบบชัดๆไปเลยแต่ตอนเนี้ย เห็นไหมครับต้องรอให้เวลามันเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่คือการขูดพังผืดออกไป ตรงนี้ต้องรอหมดเลยเห็นไหมมันต้องตรงนี้มันจะลงแบบอีกเยอะเลยฮะ
มันยังอ้วนอยู่คุณหมอบอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่อ้วน อ้วนอ้วนหมดเลยแล้วก็มันยังออกกำลังกายไม่ได้เพราะการออกกำลังกายของแม่คือเต้น
<laughs>
เต้นปุ๊บมือข้างๆของคนที่เต้นด้วยฟาดใส่ดั้งคือ
แล้วตอนนี้ได้รับสอนอะไรบ้าง
โอ้ยังยังยังไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยออกกำลังกายอ่ะ จริงต้องแบบออกกำลังกายแบบนิ่งๆเหงื่อเหงื่อออกได้แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็กินกับนอน
กินกับนอนอย่างเดียว
เพื่อบำรุงแต่ทีนี้มันก็เนาะจริงๆต้อง
มันก็เลยจะบิ๊กนะฮะมันจะอ้วนเนาะ
ใช่ใช่ต้องต้องรอออกกำลังกายได้
นะอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูนิดนึงอาทิตย์ที่แล้วนะคุณแม็กก็ค่อนข้างบวมพอสมควรแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยดีขึ้นมากแล้วนะฮะเดี๋ยวการบอกนิดนึงว่าตอนนี้มันยังอ้วนอยู่เมื่อกี้คุณหมอบอกประมาณกี่เดือนคุณแม็กว่าจะดีขึ้น
ครับ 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 อ้วนอยู่อ้วนอยู่ เอาจริงๆนะของแม็กอะอยู่ที่หกเดือน
หกเดือนกว่าจะเรียวขึ้น
ใช่คนอื่นอาจจะสามเดือนแต่แม็กก็หกเดือนเนื่องจากว่าครั้งที่สิบ
ครั้งที่สิบ
ผ่านสงครามมาเยอะแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทำแบบ open เพราะว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วไหมเออ
มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะต้องทำ
ที่ต้องแบบเปิด ที่ต้องเปิดเออเปิดประตู
โอเคเดี๋ยวเราบอกกันนิดนึงเนาะว่าเคสคุณแม็กเป็นเคสที่ค่อนข้างยากเพราะว่าสันตรงนี้ค่อนข้างสูงนะฮะ
ครับ ใช่
แล้วก็ดูไม่ธรรมชาตินะฮะแล้วน้องกันบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะคุณแม็กก็คือทำนะฮะเป็นเทคนิคเซนอ่า
ใช่
open เนาะซี่โครงเทียมนะคะแล้วก็ลองด้วยเนื้อเยื่อหลังหูยังมีอีกข้างอีกข้างหนึ่งให้เอาไหมฮะ
ใช่ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีทำอันนี้
ทำอะไร
นี่
ทำคางนะฮะ
เพราะว่าไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าภัยฟิลเลอร์น่ากลัว
ใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะว่าภัยฟิลเลอร์หรือว่าการฉีดสารแปลกปลอมจากคุณหล่อหมูกับเหล่าปุ๋ยนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะทุกท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าภัยจากการฉีดสารเหลวเป็นยังไงบ้าง
อืม แล้วเนี่ยมาคลินิกหมอนะทุกครั้งที่มานะคุณหมอไม่ได้พักนะคนไข้เยอะมาก
ใช
คน่ไข้แบบคนไข้เยอะเกินไปสงสารหมอและทีมคนไข้เยอะจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะคนน่ะนิยมไปฉีดอันนี้พูดอันนี้ขอพูดเลยนะคนนิยมฉีดฟิลเลอร์เสริมคางอะไรก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วยุคที่แม็กไปฟังใน
<laughs> อ่าพูดให้ฟังอ่ะ
TikTok มาล่าสุดเขาบอกว่ามันเปลี่ยนยุคละยุคเมื่อก่อนที่คนชอบเติมสารเติมเต็มมันจะเปลี่ยนละเขาฮิตแบบหน้าโล้นๆหน้าแบบเกลี้ยงๆอะไรที่เป็นยืดยืดด้วยฟิลเลอร์แบบเติมโหนกเติมอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะถูกเปลี่ยน เทรนด์ใหม่คือเทรนด์ที่ไม่มีฟิลเลอร์ อันนี้เทรนด์ใหม่จริงๆและทีนี้
อืม เทรนด์ใหม่ก็คือเทรนด์ที่ไม่ฟิลเลอร์
โซเพิร์ฟก็เหนื่อยไปไกลเลยทีนี้คุณหมอ
ใช่เพราะว่าทำไมสมัยก่อนเขาถึงต้องแบบนิยมฉีดกันคุณแม็กอธิบายให้ผู้ชมฟังนิดนึง
ตอนที่แม็กเข้าวงการอะตอนเป็นเดอะสตาร์
อ่ะ
คืออะไรที่หน้าเรียวอะไรที่หน้าเรียวหน้าเล็กฮิตคางแหลมฮิตมาก
เดี๋ยวเอาหมอนปิดพุงก่อนค่ะพุงใหญ่ หน้ายุงเหรอสมัยก่อนเขาคิดหน้ายุงเหรอคุณแม็ก
ใช่ คือมันหน้ายุงก็หน้ายุงได้แต่อาจจะยุงด้วยโบท็อกหรืออะไรแต่เนี้ยพอไปยุงด้วยการเสริมคางสารเหลวปุ๊บเราไม่รู้ว่าเราฉีดอะไรมา สารเหลวมันมีทั้งฟิพูดไม่ได้ มันมีทั้งสารเหลวที่สลายและไม่สลายและสลายมันมีหลายอย่างอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราโดนอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยนะทีนี้มันก็หลายหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
อ่ะ
มันทำให้แบบยิ่งเวลาผ่านไปอะต่อให้แม็กไปฉีดสลายอะ มันก็ไม่หมด มันก็จะตุยๆอย่างเงี้ยอย่างปรึกษากับคุณหมอพีชอะ
มันบวมๆยุบๆเหมือนพี่โบกัส
ใช่ใช่แล้วแล้วแม็กก็เล่น TikTok มันก็เอ้ยทำไมคางวันนี้มันยื่นๆแปลกๆทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวน่าจะถึงเวลาที่ต้องให้คุณหมอพีชอะออกเพราะว่าเห็นหลายคนอันนี้ตามพี่หมวยโซฮอต คางพี่หมวยกลายเป็นละมุนเลย กลายเป็นละมุนแบบว่าเปลี่ยนจากคือคือคางที่แหลมมันทำให้ดูหน้าแก่ ก็เลยอยากรู้สึกว่าอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะแบบเฟรชชี่อะไม่ต้องมีคางแหลมก็ได้เน้นแบบลดน้ำหนักเอาก็ได้อะไรเงี้ยอืม
ใช่ แล้วเป็นยังไงบ้างคุณแม็กเพราะว่าตอนนั้นนะที่คางยุบยุบก็เคยเคยทำการแก้ไขมายังไงบ้างอ่ะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง
เคยโอ้โหฉีดสลายก็แล้ว ขูดก็แล้ว
<laughs> ก็ยังไม่หาย
ไม่หมดไม่หายแล้วก็อย่างคุยกับอ่า influ หลายๆคนนะพี่หมวยนั่นแหละ พี่แม็กมาที่นี่ครั้งเดียวจบอ่ะแล้วทีนี้ก็คุยกับคุณหมอพีทว่าเฮ้ยแต่มันก็จะแบบมีรอยรอยซึ่งรอยนิดเดียวแบบแทบจะไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะทำแล้วแหละเพราะคุณหมอพีทบอกว่าแม็กจริงๆมันก็โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแต่เราเราส่องกระจกทุกวันเราจะรู้ว่ามันยังมีตุยๆอ่ะไม่มั่นใจแล้วแม็กเป็นคนที่ผู้ชายจะมีเขาเยอะ พอมีเขาบวกกับคางที่ตุยมันกลายเป็นเหมือนก้อนดำๆตรงเนี้ย เออมันเหมือนอะไรมาแปะอะเหมือนเอาดินสอมาอย่างเงี้ยเลยอะก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยหาเวลามาทำ แบบว่าถ้าคางจมูกปุ๊บอ๋อทุกอย่าง perfect แล้วทีเนี้ยเหมือนเกิดใหม่ จริง เน้นแม็กขอเตือนเลยนะอย่าไปฉีดสารเหลวนะ เลิกเลิกได้แล้วจริงๆมั่นใจได้เลย
เดี๋ยวนี้เขายังฮิตกันอยู่นะพี่แม็กเชื่อป้าว่าสมัยนี้เขายังฮิตกัน
ที่ที่เมืองนอกเมืองนอกฝั่งอเมริกากับยุโรปนะครับไม่เอาแล้วเขาหมดเทรนด์แล้ว
คุณแม็กเขายังฉีดกันยังสารเหลวกันนะ เขาแบนเหรอเลยยังไง
ไม่แบนหมดหมดเทรนด์แล้วคือเราไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่ามัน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 หมดเวลาที่จะแบบเติมเต็มอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะอืมถ้าใส่ใส่คางไปเลย
แต่ไทยเขายังไทยยังไงอยู่
แล้วก็มาขูดกันเต็มเลยเอาเลาะกันเต็มเลยแล้วแล้วเอาออกอ่ะยากกว่าเอาใส่
เออ
เอาออกเรื่องใหญ่นะ
เออ เอาออกอะเจ็บกว่า เอาเข้าอะประมาณสองใบเทาเอาเอาเอาออกนี่ก็คือแบบเยอะนะคะหนูบอกเลยนะคะแล้วภัยที่กังวลก็คือการอักเสบบวมแดงกินกระดูกแล้วก็เป็นหนองด้วยนะคะแล้วบอกเลยว่าเคสค่อนข้างยากพอสมควรนะคะอ่ะใครมีปัญหาก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยเช่นกันเนาะเดี๋ยวน้องกันบอกก่อนว่าคุณแม็กทำเป็นเทคนิคนะคะ
ครับ เดี๋ยวจะคุยกันปะ
ซี่โครงเทียมนะคะจมูกค่อนข้างยุบพอสมควรแล้วเนาะแต่ก็ยังอ้วนอยู่ที่จะ stable เลยนะคะหรือว่า
ครับ ใช่ ยุบยุบกว่าครั้งที่แล้วเนาะ
ยกกว่าครั้งที่แล้วมากใช่เพราะคุณแม็กดูแลตัวเองค่ะนะคะดูแลตัวเองดีมากนะคะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าใครอยากสวยใครอยากหล่อใครไม่อยากคางเป็นมะม่วงแม่มดตอนนี้เขาหมดเทรนด์แล้วค่ะไม่มีการแบบยื่นยาวแล้วนะคะแล้วก็
สิบสี่วันป่ะครับที่ครั้งนั้น แอบไปกิน อืม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
แบบบวมๆยุบๆเธอเขาไม่มีแล้วค่ะนะคะแล้วบอกเลยนะคะว่าใครนะคะที่อยากสวยอยากปังอยากเป๊ะนะคะทักหาแอดมินได้เลยเช่นเดียวกันน้องการบอกเลยจมูกคุณแม่อาหารข้างให้ดูนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
หันมาทางนี้ก็ได้ค่ะคุณแม็ก โอเคอ่ะนะฮะดูเรียวขึ้นแล้วเห็นปะแล้วก็ตรงตาม reference เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆนิดนึงอันเนี้ยมันเป็นกล้องเดียวนะ
จะขำจะขำยังขำไม่ได้เออต่อต้องรอมันมันยุบก่อนนะเพราะตอนนี้มันยังไม่ยุบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะลงไปอีกนะทุกคนแล้วตรงเนี้ยอ้วน่อยู่ต้องรอต้องรอ
มันไม่มีมันไม่ อยู่ ใช ต้องรอเพราะว่าอะไรอย่างที่น้องการบอกว่าจมูกคนเราบางคนแบบใจร้อนเธอเข้าใจปะแล้วบางทีอ่ะมันยังไม่ได้ยุบไม่ได้บวมมันยังอ้วนอยู่นะคะกว่าจะรัดแกนก็ประมาณ สามถึงหก เดือนเนาะอย่างให้รัดแกนเลยอะค่ะคุณแม่ก็ประมาณหกเดือนอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อกี้เนาะอ่ะใครนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูนะว่าคุณแม่จะทำเลาะสันเหลียวคางเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีอีกครั้งหนึ่งตอนสามเดือนนะคะถ้าไม่มีอะไรอุบัติเหตุนะคะถ้าไม่ได้ไปกินอะไรมาอีกนะคะอ่ะ
งดน้ำเงี้ยวนะขนมจีน
นบ
มันบวมจริง
ขนมจีนอาหารทะเลของหมักดองนะคะ
บวมเลยคำเดียว
บอกก่อนนะว่าบวมแน่นอนนะคะแล้วก็อยู่ห่างไกลจากคนสูบบุหรี่ด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้แผลของเราใช่
อืมอ๋อควันเขาเหรอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ บางคนนะเธอเราไม่ได้สูบหรอกแต่บางคนนะเขาเรียกว่าอะไร
ควันมันเข้าแล้วก็ทำให้อักเสบเหรอ
ควันมันเข้าใช่มันจะอักเสบอืมนะคะอ่ะแอลกอฮอล์น้ำเก๊กฮวยงดก่อนนะคะในเรื่องของการเสริมจมูกและการบอกเลยว่าใครอยากหล่อเหมือนคุณแม็กนะสามารถส่งรูปประเมินที่แอดมินได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยก็ถามแอดมินได้เลยเช่นเดียวกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปกันแล้วนะคะจะให้คุณแม็กไปพักผ่อนเนาะอ่ะมีอะไรจะถามคุณแม็กเพิ่มเติมไหมว่ามีอะไรให้อัปเดตบ้างช่องทางต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม็กฝากช่องทางการติดตามนิดนึง
ครับ ครับผมก็แม้ก็จะลงคลิปทำจมูกอ่ะอ่าเทคนิค open เนี่ยเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดือนหนึ่งคือก็ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆเลยนะใช่ต้องพูดถึงแอปอื่นเหรอใช่ไหม
ในบ้านสีดำ ในบ้าน TikTok พูดอ่าใช่
ใช้ลงหมดเลยตอตอฟอบอจ ลงหมดเลยก็จะลงวิวัฒนาการของไดโนเสาร์
มีวัฒนาการไหมอย่าไปพูดว่าของไดโนเสาร์สิพี่แม็ก
วิวัฒนาการของจมูก ไม่ใช่
คุณแม็กไม่ก็คือเดี๋ยวคุณแม็กก็จะทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆว่าจมูกเนี่ยมันรัดแกนแล้วมันสวยยังไงแล้วหล่อยังไงดูดีขึ้นยังไง
ใช่ เรื่อยๆให้เห็นเรียวๆอะไรอย่างเงี้ยใช
นะฮะโง่เฮงเปลี่ยนยังไงงานรับทรัพย์ยังไง
่ วันไหนที่ไปกินแสลงปุ๊บเป็นยังไง <laughs> เป็นเคสตัวอย่างใช่
เป็นยังไงใช่แล้วก็บอกเลยเดี๋ยวมีผลงานอะไรให้กูให้ท่านผู้ชมติดตามบ้าง
ครับตอนนี้ก็เอาจริงก็มีเพลงแหละแต่ว่ารอจมูกรอออกกำลังกายได้
เพลงอะไรอ่ะเร็วๆอยากรู้จังเลยอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
เป็นเพลงซิงเกิลเดี่ยวครับซิงเกิลเดี่ยวของแม็กก็
ของค่ายอะไร
ของของตัวเองก็คือซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็คือเป็นของตัวเองไม่มีค่ายใช่เป็นของตัวเอง
ซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาเหรอ หาคนแต่งขัดแดนเซอร์ไหม
ค่ะ เป็นเพลงช้า
<laughs> เพลงช้าก็เต้นได
เป็นเพลงช้าเป็นเพลง้ช้าก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำ เอ็ม วี อะไรเงี้ยเพราะว่ารอจมูกรอทุกอย่างรอออกกำลังกายรอซิกแพคทุกอย่างเพราะตอน
ทำไมต้องเป็นเพลงช้าเป็นเพลงแบบแนวไหนเป็นเศร้าอกหัก
คนนะชอบไป
รักสามเศร้าหรือยังไง
พอแม็กก็เต้นเต้นคนจะคิดว่าร้องเป็นแต่เพลงเร็วแต่จริงๆร้องเพลงช้าได้อะไรเงี้ยครับจริงๆเพลงนี้มันจะต้องปล่อยเมื่อประมาณสองปีที่แล้วแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะ ไปเคยไปทำจมูกอยู่ที่หนึ่งแล้วไม่มั่นใจอันนี้พูดจริงไม่มั่นใจจมูกอยู่ที่หนึ่งแล้วก็เลยแบบมาแก้ เอาใหม่มันยังไม่มั่นใจอะมันยังไม่ได้อะเออเอาใหม่เนาะอยากมั่นใจในตัวเองที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมก็ยังไงก็ฝากติดตามคุณแม็กด้วยนะคะก็รีวิวร้านอาหารโรงแรมนะคะเพื่อถึงที่พักต่างๆนะคะก็สามารถติดต่อรีวิวที่คุณแม็กได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวก็มี่ผลงานอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะในส่วนของการร้องเพลงนะคะการแสดงหรือว่าการเต้นต่างๆนะคะแล้วก็ซีรีส์เนาะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วคุณแม็กมีอะไรพูดเพิ่มเติมไหมหนูพูดอยู่คนเดียว
อืม ครับ ใช เนาะ ครับ อย่าฉีดสารเหลวไม่งั้นจะต้องมาเลาะแล้วเป็นแบบจริงเขาเลิกฮิตแล้วนะ
เขาไม่ทำแล้วใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ทำแล้วเทรนด์ลองพิมพ์เลยในตอตอพิมพ์ดูเลยเขาไม่เอาแล้วเพราะอะไรที่มันยื่นมาหรืออะไรเงี้ยเขาเน้นเอาออกแล้วก็เน้น clean clean เน้นแบบอาจจมูกจะเสริมก็เสริมไป
อ่ะแล้วเพลงจะ launch เมื่อไหร่เนี่ยเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากดู
หน้าพร้อมกายพร้อม
นะพร้อมไม่ได้ต้องมี schedule ค่ะให้กับท่านผู้ชม
หน้าพร้อมหน้าพร้อมแต่มีแต่คนบอกว่าให้ลงเพลงก่อนในในตอตอของตัวเอง
ลงเป็นพอดแคสต์ก่อนไหม
เป็นเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ย
เออลงเป็นพอดแคสต์ก่อนเบาๆอ่ะสักเจ็ดประโยค
ต้อง มันต้องใช้ เอ็ม วี ด้วยมีเพลงเดี่ยวๆเนี่ยถ้าเพลงร้องอะไรวะอะไรเงี้ยถ้ามีภาพมันจะลวงตา
ติ๊งติ๊งตังติ๊งตังหรือเปล่า
ใช่
คุณแม็กร้องเพลงนี้หรือเปล่าติ๊งติ๊งตังตังตังอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องให้เอ็ม คือเสียงเราไม่ได้ดีมากต้องมี เอ็ม วี ประกอบให้แบบมันแบบ
เดี๋ยวนี้เขามีโปรแกรมค่ะ Auto-Tune
เพิ่มพูนกันอืม หรอ
ใช่ค่ะเสียงเราจะเพราะเลย
อายเขาเป็นเดอะสตาร์ใช้ auto-tune ไม่ได้แต่ถ้าใช้ก็ดีนะมันก็เสริมเป็นแฟชั่นเนาะ
ใช่ค่ะมันจะเสียงเพราะ ใช่
เนาะ
ได้ไหม อุ้ยทำไมคนเข้ามาเยอะพอจะลงแล้วคนเข้ามาเยอะ
สวัสดีครับอันนี้ทุกคนอย่าตกใจนี่กล้องแบบมันหน้าจริง เห็นขนเห็นทุกอย่างจริงๆเลี้ยวมาก
เลียวมาก นี่ใช้ไฟสามดวงนะที่คลินิกอ่ะ
เลี้ยวมากเนี่ยอันนี้มันบวมอยู่นะทุกคนรออดใจรอแม็กลงให้อยู่ เข้ามาดูได
ลงได้เลยนะคะชื่ออ่าต่อต่อคุณแม็กชื่ออะไรนะแม็กแม็กอะไรนะ
้ แม็กซิมพิมพ์ว่าแม็กใช่พิมพ์ว่าแม็กซิม
แม็กซิม
M A X I M Z Z ก็ขึ้นแล้ว
ได้ค่ะ
ใช่อันนั้นเป็นฟิลเตอร์แบบ
ฟิลเตอร์ไม่เราไม่เคยใช้ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ทุกคน
โอเคนะใครอยากติดตามคุณแม็กก็ติดตามได้เลยเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะมีซีรีส์อะไรให้ท่านผู้ชมติดตามบ้างไหม
ครับ ครับ ครับอย่างซีรีส์ซีรีส์พักก่อนเพราะตอนนั้นดราม่าซีรีส์ไปแบบ
อ๋อดราม่าเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะคะก็ยินดีสะดวกรับงานแล้วเนาะใครก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าจมูกใหม่
ใจยังไม่พร้อมอืม อืม ใช่ละครเล็งละคร
หล่อเป๊ะปังแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
ครับ สวัสดีคร
บ๊ายบายอ่ะ
ับเออ